สวัสดีค่ะ วันนี้แอดมา LIVE หอพักใหม่นะคะ ก็เดี๋ยวให้ดูเป็นแบบภายในห้องแล้วกัน หอนี้ตามที่แอดดูแล้วก็คือว่าอย่างตัวตู้เสื้อผ้าเขาเป็นเฟอร์นิเจอร์ที่ จะแตกต่างกันเนาะ แต่ละห้องจะ มีเหมือนกันบ้างและไม่เหมือนกันบ้างนะคะ ตอนนี้เป็นหอใหม่เลย เพราะนั่นคือแอดจะพาดูได้แค่บางส่วนนะคะ หอใหม่เลย แล้วก็พร้อมเข้าอยู่ช่วงเปิดเทอมใหม่พอดีเลยนะคะ เข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์ไปให้เพื่อนๆด้วยใครที่กำลังหาหออยู่นะคะ แอดมิน EQ Advertising ก็เปล่า นี่คือโต๊ะส่วนโต๊ะทำงานแล้วก็มีตู้ที่เป็นแบบเครื่องแป้งนะคะ สาวๆนี่น่าจะชอบแบบนี้ มีกระจกด้วย กระจกแบบเห็นเต็มตัวเลยนะคะ ส่วนนี้เป็นตู้เสื้อผ้าค่ะ อย่างที่แอนบอกว่าเฟอร์นิเจอร์ที่เป็นตู้เสื้อผ้าหรือลวดลายผนังเนี่ยมันจะแบบ ไม่เหมือนกันบางห้องเดี๋ยวจะพาไปดูอีกห้องหนึ่งมีตัวอย่างให้ดูแบบ2ห้องแล้วกันเนาะ เพราะว่าหอสร้างใหม่เลยก็ยังไม่ได้เรียบร้อยดี นี่นะคะ ตู้ใหญ่เลยนะคะ อยู่2คนได้ก็แบ่งกันนอนคนละครึ่งอะค่ะ เอาหมอนข้างมากั้นกลางอะไรอย่างเงี้ยเนาะ ตอนสมัยเรียนแอดก็ทำแบบนั้นนะ ก็คืออยู่กับเพื่อนอยู่กับรูมเมทอย่างเงี้ยค่ะ ก็อยู่ได้นะ โอเค นี่คือตู้ขนาดใหญ่เลย ดูโดยประมาณนะคะ หอนี้แอดจะลงข้อมูลให้ที่เว็บไซต์ ikkyuads.com อีกทีหนึ่งนะคะ ส่วนนี้เป็นห้องน้ำค่ะ ห้องน้ำก็กว้างเลยนะคะ มีเครื่องทำน้ำอุ่น มี อ่างล้างหน้านะคะ แล้วก็มีสุขภัณฑ์อย่างดีค่ะ ห้องน้ำกว้างมาก นี่แอดจะพาเดินดูในห้องน้ำ อันนี้ก็มีที่ระบายอากาศนะคะ นี่เป็นก๊อกน้ำค่ะ นี่พาดูหมดเลยเนาะ สุขภัณฑ์มีอะไรบ้าง อันนี้ก็เป็นก๊อกนะ ขอเทสหน่อย หมุนยังไง ให้เปลืองน้ำเขา นี่ก็เป็นก๊อกนะคะ ที่วาง everything ค่ะ นี่นะคะ เป็นแบบ แชมพูอะไรพวกนี้เนาะ ได้หมดเลย ขอพามาดูเนี่ยแหละค่ะ ห้องพัก เตียงจะเป็นขนาด 6 ฟุตนะคะ สังเกตได้ว่าเตียงจะสูงขึ้นมาหน่อย แล้วก็เป็นแบบเหมือน built-in นะคะ เป็นปูนแบบเนี้ย built-in เพราะฉะนั้นก็ ก็จะดีหน่อยนะคะ ตรงนี้ตรงหัวเตียงก็จะมีแบบเหมือนชั้น พักของวางของได้จุดนี้นะคะ รูปแบบประตูห้องคล้ายกันค่ะ เพราะแต่ว่ายังใส่ประตูไม่ทั้งหมดนะแอดก็ไม่แน่ใจว่าจะเป็นสีขาวทั้งหมดหรือเปล่า ตัวล็อกก็จะเป็นลักษณะประมาณนี้นะคะ โอเค อันนี้เป็นเฟอร์นิเจอร์ใหม่เลย แอดไม่กล้าแกะของเขาเนาะ น่าจะเป็นชั้นวางรองเท้าหรือว่าตู้อเนกประสงค์ค่ะ ส่วนนี้ก็เป็นโต๊ะทำงาน จุดนี้น่าจะเป็นจุดที่ตั้งทีวีได้ด้วยนะคะ รอดูอีกทีนึงว่าทีวีจะเป็นแบบ LED แบบ ติดผนัง กระจกก็แบบ ชัดแจ๋วอะค่ะ เพราะว่าใหม่มาก แอดไม่แน่ใจว่าที่ดูอยู่ตอนนี้คือแบบไลฟ์มันชัดหรือเปล่า ถ้าไม่ชัดไม่ว่าแอดนะคะ มีหอนี้น่าจะมีตู้เย็นให้เลยค่ะ ตรงนี้ก็เดี๋ยวก็คงจะมีการติดม่าน ถ้าไม่มีม่านให้ เราไปซื้อม่านแบบเล็กๆอะค่ะ มาติดตรงนี้ก็ได้นะ บางๆโปร่งๆอะไรแบบนี้นะคะ เป็นบานเกล็ดระบายอากาศได้ แล้วก็ส่วน ด้านหลังก็จะมีซิงค์นะคะ ซิงค์ขนาดใหญ่เลย คือกว้าง ตรงนี้ซิงค์กว้างเลยนะคะ มีก๊อกน้ำแบบ ก๊อกน้ำสูงแบบนี้ ล้างจานได้สบาย นี่แอดแอบเปิดน้ำเขาไปเยอะแล้ว <laughs> มีมิเตอร์น้ำอยู่ตรงนี้นะคะ แล้วก็ตรงที่เราอยู่ตอนนี้คือเป็นชั้นหนึ่ง ตอนนี้ คาดว่าชั้นหนึ่งน่าจะมีตัวที่เป็นเหมือนตะแกรง นะคะ แล้วก็มีโรงจอดรถให้นะคะสำหรับ หอนี้ โอเค โดยประมาณค่ะ ย้ำว่าหอนี้คือหอใหม่นะคะ ทุกอย่างอาจจะยังไม่ได้เรียบร้อยเสร็จสรรพเท่าไหร่ ก็อย่างปลั๊กไฟตรงโต๊ะทำงานเนี่ย มี4เต้าเสียบเลยนะ ตรงที่นอน อีก2ยังไม่หมด ตรงนี้แถวห้องน้ำก็คือตรงนี้เป็นห้องน้ำใช่ไหม ตรงนี้เราเป็นตู้เสื้อผ้าใช่ไหม อีก2เอาให้เยอะไปเลยจ้ะ แล้วก็จุดนี้ อีก1หลังตู้เย็น ก็คือเสียบตู้เย็นได้เลย มานี่คือแบบเต็มตัวนะคะ ไปดูอีกห้องนึง ตู้เสื้อผ้าจะไม่เหมือนกันนะคะ มีหลายแบบมากประมาณ 4-5 แบบได้ อาจจะลงรูปให้ดู อีกห้องนึงก็ เห็นไหมตู้เสื้อผ้าจะไม่เหมือนกัน หรือแม้แต่ผนังลวดลายก็จะไม่เหมือนกัน นะคะ อันนี้ตัวเราก็จะเป็นลักษณะ ข้างบนก็มีชั้นเก็บของ เห็นไหมมีราวแขวนเสื้อผ้า แล้วก็ หอนี้เป็นหอใหม่ แต่ว่ายังไม่มีชื่อหอแป๊บหนึ่ง <laughs> ขอแอดได้ข้อมูลจากเจ้าของหอก่อนนะ เดี๋ยวแอดจะบอกอีกทีหนึ่ง แอดจะลงแน่นอนค่ะ เดี๋ยวแอดจะแบบแฮชแท็กไว้ให้ว่าเป็นหอใหม่นะ ยังไม่ได้สรุปชื่อ จะเย็นๆลงหน้าเพจแน่นอน ลงเว็บด้วย ราคาก็เดี๋ยวรอลงรายละเอียดอีกทีนึงนะคะ ในตู้นะคะก็ มีลิ้นชักแบบนี้ข้างล่าง โอเค ให้ดูโดยประมาณ เห็นไหมว่ารูปแบบผนังข้างๆอย่างเงี้ย ตรงข้างกับตัวตู้เนี่ยก็จะไม่เหมือนกันละ แต่ละห้อง แต่คือขนาดห้องเท่ากันนะคะ แค่เฟอร์นิเจอร์ไม่เหมือน ลวดลายไม่เหมือนเท่านั้นเอง เป็นห้องแอร์ทุกห้องเลยค่ะ อยู่2คนได้นะคะ อยู่กับรูมเมท เป็นเพื่อนผู้หญิงด้วยกัน เพื่อนผู้ชายด้วยกันแบบนี้ได้ค่ะ ตรงหัวเตียงก็มีที่แบบ วางของเหมือนกัน ใครอยากดูอะไร คอมเมนต์มา แต่แอดพาดูแบบใกล้ๆเลย โอเค นี่นะคะ ห้องน้ำค่ะ อย่างดี เหมือนกัน ให้ดูแค่2ห้องนะคะ พื้นที่ด้านหลัง ก็จะมีซิงค์ค่ะ มีซิงค์ ตอนนี้ที่แอดอยู่คือชั้น1 แต่ชั้น1โดยปกติแล้ว เขาจะมีเหมือนเป็นแบบ เหมือนเป็นตะแกรงตะแกรงอะค่ะ อยู่ด้านหลังตรงนี้นะคะ จะไม่ปล่อยให้โล่งแน่นอนค่ะ ต้องมีการเซฟ มีการป้องกันอยู่แล้ว ก็จะมีตะแกรงให้นะคะ คือข้างหลังกว้าง กว้างมาก เอาจริงกว้างจริงนะ เนี่ยวางราวตากผ้าที่เป็นพวกสีแดงสีเขียวอะ ได้ คิดว่าน่าจะได้อยู่แหละ นี่นะคะ หอนี้ มีรถสายสีน้ำเงินผ่านค่ะ เดินออกไปปากซอยนิดนึงประมาณ 50 เมตรโดยประมาณ ไม่ใกล้ค่ะ หอนี้ไม่ได้ใกล้ตลาดน้อย ต้องขับมอเตอร์ไซค์เข้าไปหรือข้ามสองแถวไปซื้อของกินที่ตลาดน้อย ถ้าจะไปตลาดน้อยนะ แต่ว่าโซนด้านหน้าหอนี่ก็มีร้านขายกับข้าว ร้านกาแฟ เยอะแยะค่ะ ร้านเซเว่นก็เดินข้ามฝั่งไปได้เลย โอเคนะคะ เดี๋ยวแอดต้องไปเตรียมข้อมูลหอนี้แล้วก็ลงให้ทุกคนได้ดูอีกทีนึงว่าหอชื่ออะไร เพราะว่าแอดยังไม่ได้เอาข้อมูลจากเจ้าของหอเลย แล้วก็ยังไม่ได้เอาเรื่องราคาด้วย ทุกอย่างแผนที่ทุกอย่าง เดี๋ยวแอดจะไปทำให้เสร็จสรรพเรียบร้อย แต่จุดนี้คือฝั่งขามเรียงนะคะ เดี๋ยวฝากทุกคนค่ะ กดติดตามเพจให้แอดด้วยนะ แอดแบบโพสต์อะไรไป ขอกดถูกใจให้แอดนิดนึงนะคะ แอดจะได้รู้ว่ามีคนดูอยู่ ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ